ครับ วันนี้จะมากินก๋วยจั๊บร้านกุ๊กต่ายอาหารตามสั่งในตลาดโต้รุ่งในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยนะครับผม เป็นก๋วยจั๊บอุบลนะครับผม ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ครับ ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตลาดโต้รุ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ มีอาหารมากมายนะครับ หลายอย่าง ถัดไปนะก็จะเป็นร้านข้าวขาหมูนะครับ พวกข้าวราดแกงก็มี พวกกระเพาะปลาก็มีครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะขายพวกกระเพาะปลาก็มีครับ ฝั่งด้านนู้น เด็กน้อยนักเรียนมากินเยอะครับ <coughs> พอช่วงบ่าย 3 บ่าย 4 โมงไปนี่พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาทยอยเปิดร้านขายของนะครับ ในตลาดโต้รุ่งแห่งนี้นะครับ ก็ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ก็จะอยู่เขตถนนชัยสุนทรนะครับ ในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ถนนชัยสุนทรในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าใครอยากจะมากินมากินได้ครับ เปิดทุกวันนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมากินก๋วยจั๊บที่ร้านกุ๊กต่ายอาหารตามสั่งร้านนี้แหละนะครับ แม่ค้าบอกมาโฆษณาให้ <laughs> บอกให้มาถ่ายรีวิวให้ ก็เลยได้มานะครับ ก็ไงก็จัดไปให้กับแม่ค้าแล้วกันนะครับ FC ผมก็มีนะ มากินข้าวนี่ประจำ พวก FC เด็กน้อยนักเรียนนะครับ เขาก็จะนั่งกินข้าวอยู่ในศาลา ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้มันก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ สองโซน ฝั่งด้านล่างเดินลงบันไดด้านล่าง ฝั่งด้านที่มือผมชี้ไป ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งเหมือนกันนะครับผม หลายร้านเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มี ร้านส้มตำก็มีนะครับ <coughs> วันนี้มาดูเมนูกัน มีต้มยำด้วย ไม่ว่าแต่ขายก๋วยจั๊บอย่างเดียวนะครับ อย่าว่าแต่ขายก๋วยจั๊บอย่างเดียว มีหลายเมนู ตามป้ายเลยครับ นี่ป้ายเมนู ตาม เฮ็ดให้เพิ่นก่อนบ่แม่ค้า อันบ่ เฮ็ดให้เพิ่นก่อนเนี่ยเนาะ ครับผม ของผมเอาก๋วยจั๊บเด้อ เอาก๋วยจั๊บ นี่ครับ เดี๋ยวร้านถัดมา มาดูกัน ร้านถัดมานี่ก็เป็น นะ ก็จะเป็นร้านข้าวขาหมูนะครับ ข้าวขาหมู ยายขายข้าวขาหมู เปิดขายทุกวันใช่ไหม ขายซุมื้อเลยเนาะ เอายายขายจานจักบาทยายเสีย จานละ 50 บาทครับ นี่ข้าวขาหมูเพิ่น นี่ขาหมูโตๆ เลย ครับ ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดงก็มี ร้านถัดมาร้านนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ สวัสดีครับผม <laughs> ขอรีวิวหน่อยนะครับผม <laughs> ของช่อง YouTube <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แววหวานเย็นตาโฟครับร้านนี้ชื่อร้าน โอ้หลายร้านครับขี้เกียจเดินทั่ว นี่มาดูทำก๋วยจั๊บกัน ร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยนะครับ ผมเคยมากินครั้งหนึ่งอยู่ อร่อยมาก ใส่น้ำซุปนึกว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
จัดร้านบ่ทันได้แล้วลูกค้าเข้ากล่อม
อะไรครับ
จัดร้านบ่ทันได้ลูกค้าเข้ากล่อมมันก็เลยจังซี่ล่ะ
โอ้บ่
บ่ขายก็บ่ได้ต้องขายตอนแต่หัวค่ำดึกมาจักหน่อยมันบ่มีคนแล้ว
อ๋อ ครับ อ๋ออันมื้อคืนนี่อันมีคนมาซื้อกินหลายป่ะครับ
เพื่อนก็ขายดีอยู่ค่ะ
โอ้โอ้
เพื่อนนี่ก็ปกติอยู่ค่ะขายดี
ผมกินเบิ้งแม่ว่าผมติดใจเลยว่า แซ่บอีหลีผมขี่รถตามหาอันร้านก๋วยจั๊บเส้นแบบนี้มันหายากไหมผมมักแต่ก๋วยจั๊บเส้นยาว มันไปทางหน้ามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ก็มีแต่ก๋วยจั๊บเส้นใน เส้นอิหยังว่าเขาเอิ้นไหมเป็นเส้นใหญ่ๆกลมๆอ่ะ
จับเป็นร้อนแม่นบ่
เออนั่นแหละผมเลยบ่มักเส้นแบบนั้นนะ เป็นเส้นยาวยังก๋วยจั๊บอุบลจังซี่มันกินง่ายมันแบบผมมักถนัดแนวนี้ แล้วมันใส่หยังเนี่ยมีเกลืออยู่เลยครับท่านผู้ชมพี่น้องแบบมีตีนไก่พร้อม ตีนไก่พวกกัน
เลือดหมูเด้งหมูยอ
อ๋อครับ มีพวกอันนี้พร้อม เอากล้องหน้าตาสวยๆนะครับ มาแล้วก็จัดให้เลย <laughs> ติดใจเลยมากินอีก <laughs> มือหน่ะมันแสบอยู่ <laughs>
ฉันแจ้งมาหลังบ้านเองเขานะแต่ว่าเขาเดี๋ยวยังน้อยเดียวนึง ตำบักหุ่งสั่งเขาไปแล้วใจเงิน อ๋อสั่งเขาตรงนี้นะ
อันที่จริงแล้วบ่ใส่ไข่ได้บ่แม่ค้า
บ่ใส่ไข่ก็ได้ค่ะ
ผมบ่ใส่ไข่เด้อ
แต่ก็เพิ่มหมูยอให้หมูเด้งให้จ้ะ
แม่นบ่ อ๋อครับครับครับ อืม โอเค
ได้แล้วนะ
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวที่นี่มีเลือดอันนี้เลือดหมูเลือดไก่ครับนี่
ไก่ค่ะ
อ๋อ
เลือดไก่แล้วก็ขาหมูเด้ง
อ๋ออ๋ออันนี้เลือดไก่นะครับมีเลือดไก่แล้วก็จะมีตีนไก่นะครับท่านผู้ชมใส่ด้วย นะครับ ตีนไก่ถัดไปก็เป็นตีนไก่ใส่ให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวมันมีหมูเด้งด้วยเนี่ยหน้าตาก๋วยจั๊บ นี่นะครับหน้าตาก๋วยจั๊บเดี๋ยวเราปรุงเครื่องก่อน เนี่ยเครื่องปรุงนี่อยู่นี่ครับ พริกผงอะไรอยู่นี่ เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนนะครับ ปรุงเครื่องแล้วก็ชิมดู แต่บางครั้งก๋วยจั๊บแบบทำพอดีมากผมยังไม่ปรุงน้ำปลาก็มีนะครับ จะใส่แต่พริกผงก็มี เดี๋ยวดูรสชาติจะพอดี ก็คงจะใส่แต่พริกผงอย่างเดียว ที่นี่ใส่ก็ใช้ไม้ตะเขียบก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ชอบไม้ตะเขียบ หรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ คิดว่ารสชาติพอดีนะ คือไม่ต้องไปปรุงน้ำปลาอีกครับ ใส่พริกไทยป่นแค่นิดเดียวก็พอ นะครับก๋วยจั๊บ บรรยากาศ ถ้าเรากิน อย่างเงี้ยเนี่ย เรากินเพื่อแบบ อุ่นท้องไว้ก่อนเฉยๆรองท้อง ถ้าค่ำมาก็น่าจะกินข้าวเหมือนเดิมแหละ <laughs> นะครับ เนี่ยเขาจะใส่ตีนไก่ด้วยนะครับ ตีนไก่ แล้วก็หมูเด้ง ตีนไก่ใส่หมูเด้งด้วย นี่ครับตีนไก่ครับ โครงหมู ก็เลือดไก่นะครับเลือดไก่เป็นก้อนเลย นะครับ หมูเด้ง นะครับรสชาตินี่อร่อยนะรับรองว่าอร่อยครับลองมาซื้อกินกันดู ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว ใส่แต่พริกผงพอ ไม่ต้องใส่น้ำปลา เส้นก๋วยจั๊บเขามันเส้นเล็กดีนะแต่รสชาตินี่โอ้โห กลมกล่อมมากเลย ซดเข้าไปครั้งเดียวนี่ซดน้ำ ครั้งเดียวนี่หอมเลยครับ ใครกินจะรู้ว่าไม่ต้องปรุงน้ำปลาเพิ่ม ใส่แต่พริกผงอย่างเดียว ลืมไปใส่น้ำส้มนิดนึง ครับเลือดไก่ มีกับข้าวหลายอย่างให้เลือกครับตลาดโต้รุ่ง จังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้ ถ้าใครมาไม่เป็นก็ถามเขาดูได้แถวถนนชัยสุนทรนะครับ แถวถนนชัยสุนทร ในเมืองกาฬสินธุ์ เขตถนนชัยสุนทรครับ ตีนไก่เขากินแบบ ต้มอ่อนดีมากจนละลายในปากเลยครับ โครงกระดูกหมู
เอากะเพราหมูสับค่ะ กลับบ้านนะคะ ใส่ถุง
หมดแล้วกัดไปกัดมา